มื้อแรกของเราที่กรุงเทพนะคะ เป็นเบอร์เกอร์คิง เบอร์เกอร์คิงที่ไหนไม่กินไม่กินเบอร์เกอร์คิงที่ airport มันก็เลยเป็นเบอร์เกอร์คิงที่แพงมหาศาล นี่อันนี้คืออาหารเช้าของแม่ กับกาแฟร้อน เด็กๆกินเบอร์เกอร์ค่ะ อืม ถึงที่พักแล้วค่ะ วันนี้เราพักเป็น service apartment นะคะ แถวสุขุมวิทค่ะ ครับ แม่จะเข้าห้องน้ำ
Whoa.
Oh, it's two way bathroom.
Oh, yeah.
Yeah.
<laughs>
อันนี้เป็น laundry อันนี้เป็น bedroom.
For some reason. Two doors.
Wow, that's good view. Oh God, that's good. เพดานสูงดีมาก ๆ เลยค่ะดู เดี๋ยวจะพาไปดูห้องนอนชั้นสองค่ะ
Only one bathroom.
One bathroom, two bedroom, one bathroom.
Yeah. Yeah.
It's okay. อันนี้ยังไม่ได้เปิดเลยลูก เอาเอารีโมทมาให้แม่ก็ได้
Huh?
There's one up here.
Oh shit. There's only three remotes. Sorry, one remote, two remotes.
Oh, there's one remote up here.
Yeah, okay.
อันนี้ก็เป็น
And I think they work off of I R anyway. Like if you just point it at it.
Mm.
อุ้ยเสียว มายืนตรงนี้แล้วมองลงไปข้างล่างอ่ะ เสียวมาก ๆ เลย อันนี้วิวจากห้องนอนชั้นบนนะคะ
Pretty nice.
นี่ห้องนอน
It's nice though, isn't it?
เอาแอร์ให้ฉ่ำๆก่อนมันถึงจะ nice ตอนนี้มันร้อนอยู่
The hotel is that other.
Oh,
Yeah.
oh, it goes in the same.
วิวจากฝั่งทิศตะวันตกค่ะ เห็นแม่น้ำเจ้าพระยาตรงนู้นค่ะ
Ui.
เราจะพักอยู่ที่อพาร์ตเมนต์นี้ สี่ คืนนะคะ แล้ววันที่ สิบหก เราก็จะส่งเพื่อนลูกชายกลับออสเตรเลียก่อนนะคะ อาหารเย็นคืนนี้แม่กับลูกก๋วยเตี๋ยวเรือสั่งแกร็บมาค่ะ วันนี้ไม่ได้ออกไปไหนเลย
เขาให้ของฟรี
ไม่ใช่ อันนี้ของเราซื้อมา yesterday กลิ่นหอมดิ สั่งมาสามชุด ให้ลูกชายสองชุด แม่กินชุดหนึ่งกลิ่นหอมมากเลย ข้าวกะหรี่หรือนั่งดีๆดีลูก
อืม
นั่งลง
ต้องจะรอแม่ทำงานก่อน
หมูกระเทียม หนูจะกินก๋วยเตี๋ยวเลยไหม
คุณต้อง อืมน่าจะกินสองอันนะ
โอเค เดี๋ยวรอก๋วยเตี๋ยว
อืม
มันเป็นน้ำพริกกากหมูหรือเปล่า หรือ pork crackling กับ fried garlic นะให้มันมีทายกัน
And chili paste. มันแซ่บอยู่
เขาเขาปรุงรสอ่ะ ใส่พริกใส่อะไรด้วย น้ำพริกกากหมูเลยมั้ง สั่งมาแบบงงๆ
อืม
อันนี้ก๋วยเตี๋ยวเรือ ก๋วยเตี๋ยวเรือไม่ปรุง ก็อร่อยละ
ไม่ใส่พริกเหรอ
You want to add some chili in here?
อืม
Okay.
เพราะว่าไม่เสียหรอ
โอ
Don't let me forget these bags.
้อันนี้อยู่ชั้น rooftop นะคะ
Those are pretty hot.
ไม่ต้องไปเสียตังค์ดูวิวค่ะ ขึ้นมาดู rooftop ตรงนี้โอ้ยแม่เสียวดิ
This scared.
Yes กลัวนิดหน่อยค่ะเอ้ยเนอะข้างล่างเหมือนมดเลยยุ่มยำยุ่มยำยุ่มยำโอ้ this way have river.
They're so cool.
God, it's so pretty. It's so pretty. เดี๋ยวไปจะพาไปดูฝั่งในเมืองนะคะอู้ฝั่งนี้ก็สวยค่ะ อุ้ยเสียว เสียวสุดๆ เสียวค่ะ เสียวจริงๆ เสียวจริงๆ <laughs> อยู่บนชั้น rooftop นะคะเนี่ย สวยมากๆเลย นู่น ในเมืองใจกลางเมืองจะอยู่ตรงนู้นนะคะ สวยเนาะ นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกมุมค่ะ ไม่ตัดนะคะ เดินไปเลย บรรยากาศเย็นสบาย น่ามานอนเล่นเหมือนกันค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นจิมออกกำลังกายค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นบาร์บีคิว area นะคะ ฝั่งนี้ก็เห็นแม่น้ำเจ้าพระยาชัดมากๆเลย มันคือความสวยงามค่ะ เด็กมา enjoy the view ค่ะ Hurt yourself, you won't have a very good holiday. Stop. Put it down. Go on. Going down. <laughs>